กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพบพอกับสองสานีป่าอีกคือเก่า เมื่อนี้กับบรรยากาศยามบ่ายๆท่านผู้ชมเลยบรรยากาศยามบ่ายๆตอนนี้ เพราะว่า ญาติญาติญาติแม่ยายจืนก็มาเยี่ยมหลายท่านหลายคนหลายหมองหลายบอนเนาะ แม่ใหญ่ก็ถึงนอนเว้านั่งเว้า นั่งได้ก็น้อยนึง เพอเพิ่นยังเจ็บอันทางหลังเพิ่นแห้งอยู่ กะ กะแบบว่าอยู่เฮือนเฮาก็สิสะดวกสบายในจักหน้อยเนาะ บรรยากาศก็สนี่ก็เปิดหน้าตรงหน้าต่างให้เพิ่นอยู่แบบเปิดแบบโล่งๆค่ะนะ ให้เพิ่นอยู่แบบบ่แออัด คือว่าหน้าเพิ่นก็จะแจ่มใสแล้วได้ท่านผู้ชมเอ้ยก็ดีใจแล้วเฮาก็ได้ เฮาผู้เป็นลูกแต่ว่าความเจ็บในหลังน่ะก็ยังบ่ได้บรรเทา ยังคือเก่าแต่ว่าความ ความเมื่อยดีขึ้นแต่ว่าทางหลังเพิ่นเพิ่นว่าว่า ยังเจ็บคือเก่ายังบ่ได้บรรเทามันยังซ้ำซ้ำอยู่ ความเจ็บนะซ้ำอยู่มับมับมับนะท่านผู้ชม ก็โอ้ย ที่จริงก็อยากให้เราเศร้าหดเจ็บพุ่นแหล้วเนาะ เป็นไปได้ก็ได้ สนี่ก็มานั่งอยู่ต้นม่วงแป๊บนึง ออกสิปวดปวดหัวสนี่ก็ได้ก็เลยมานั่งซะก่อน สนี่ก็สิย่างไปเบิ่งว่าญาติเพิ่นมาหลายคนบ่ คือเสียงแซวๆอยู่ใน สนี่ก็หน้าตายังซีดๆอยู่สิเพลียๆจักหน่อยท่านผู้ชมเมื่อนี้สิไปปวดหัว
ใจเย็น
ตอนนี้ญาติเพิ่นก็มาเยี่ยม
เยอะ เออ
แม่สาวบัวไลแล้วก็แม่ยายจ้อย
โดยสบายดีพี่น้อง
ไปจะปีไปจากนี้
แม่อ้วน
พี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้อง โอ้เนี่ยนี่ก็เป็นแต่อยากเอา
อันนี้ไปใส่ละ
มาเด้ออยู่เทิงพอดี
ขึ้นน้ำบ้านน่ะ
จักแล้วขึ้นนำเขาแม่น้องแก้มบุ๋มมั้งผู้บ่าวเสื้อน้อยขนาดหัวยบยบอยู่
กันห้องออกมาว่านั่นแหละออก
เอ้ยบ่าวคิ้วใหญ่ คิ้วใหญ่ตาโลเอ้ย เอ้ย
เขาไปหาหน่อไม้บ้านนี่ ลูกสาวอันยายเป๊ะอันนี้
ได้ลาย
ลูกสาวหลาอันนี้กับผัว
อื
ไปหาหน่อไม้เลยไปจอดรถไว้ในเฮือนเขารถป่าข้าวเลยเขาไปไว้
ม อ
โอ้
เขาเอาไป
ืม
ไปจอดว่าอยู่บ้านได้น่ะ
บ้านอันนี้แล้วเราหูนี่แล้วเพื่อนพี่น้องเขาแต่ว่าเขาจะไปจอด
แต่เขาเอาไปในเงินน่ะ
เออ
ว่าเจ้าไปอยู่บ่
แต่จังดิ
โดนแพ็คโอ้ย
ลูกลูกเคยอัน แม่เป๊ะอันนี้
เออ
แม่เป๊ะ
อาจารย์นะ
อืม
สบายดีพี่น้อง
เขาหมักเลยเนาะป่าเผาอ่ะป่าเผาเนี่ยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มันเอาเอาเขาห่านเก่ามันก็
แม่
อื
มันก็
ม
เนาะ
จอดไว้ในเพื่อนคนบ่หรือ
โหลดก็หมักเสียท่านผู้ชม
จอดไว้ในเฮือนคน
เอาพนักจะมาขาไว้ไว้คือบ่
โอ้ยคนเฮาก็สิไปหันไปนี่แต่ว่าเฮือนเขาก็ดีเลยสิไปเข้าแต่รถเขาเนาะ
แม่นแม่น
รถเสียบ้านในรถลูกเคยนายแกนี่ดี
อันนี้เฮาก็หากะเติมเน็ตเนาะบ่าวพังลาวเพิ่นก็หากะมาเยี่ยมเพิ่นหากะเมื่อบ่าวพังลาวก็ได้
เอาไปหันให้
อ่ะ
สิฮู้ เนาะ ต้องสิฮู้แหละ
ไปในเม็ด
เนาะ บางห้ามฮู้ อ่ะบางห้ามฮู้ได้จึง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 โอ้ยบางห้ามฮู้ได้เบิ่ง
ตัวจมๆเนาะ
เบิ่งหน้าไปเบิ่งหน้ามากก็หายได้นี่
อืม
โน่ค่ะ
มันจืดนะ
อืม เนาะ
ยังบ่ได้อันลูกบ่อัน
มันอยู่ในเฮือนนะ
ลูกชายหลาน
ได้แล้ว
เออ
สีขาวสี่เดือนแหละสามเดือนไป
เห็นอันพอน้องแม่น้องดำมาขาวขาวเนาะ
ผู้ชายบ่
พ่อแม่ขาวๆ
แม่
ปีนี้ก็ผู้ชายเกิดหลายปีนี้นะ
หายบ่
อันนี้คันเบิ่งหน้าครับ
อืม
อยู่ห้องหมอกะ
เออชื่อแม่
ห้องหมอกะอุ้มออกมาน่ะผู้หญิงหรือชายชายชายไผกะ
ชื่อแม่แล้ว หาชื่ออืม
จื้อไว้เนาะบ่าวอันนี้
สามเดือนสี่เดือนสิเข้าเลย
หาเดือนค่ะว่าแล้วนี่วันที่เจ็ดนี่หาเดือนอะไรเนี่ย
แน่ แน่
บ่เอาบ่เอาบ่เอาอะไร
มันจืดแน่แล้ว
อืมพวกแม่ใหญ่ก็นอนเบิ่งหมอ
ยังจะ
บ่บ่ได้บาทนี้บ่ให้เอาได้บาทตาเพิ่น
ตาบ่เบิ่งเลย
มีปานจับหูนะ เรียกว่าอะไรเนาะดำๆ
ใส่ตั้งบ่แต่กินเฮา
ขนาดน่ะ
ถ้าก็มาเห็นบางใหญ่นี่เขาว่าเอาเลย ยังเนาะมันคือบ่เห็น
บ่มีบ่องไซมีแต่ในหูหั่นแหละตำหนิหน่อยหนึ่ง
กี้ใส่ตั้ง โอ้เพิ่นย้านเอาเพิ่น
เห็นหู
ตอนนี้ก็มาหามาฮอดบ่อนคลินิกเพิ่นแล้ว แม่ใหญ่จื้นกำลังนั่งอยู่
เหนื่อยแล้วก็มาพี่น้องเอ้ย
มี มีญาติเพิ่นก็มานำแซวๆมา
รถนั่งรถกับเพ่
มาฮอดประมาณรถกระเพบัด
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ดีนะฮอดเนาะแม่ซับอะไร
แม่นมาเฮาตะลุดจักไปชักปะเหลวปกปกปก
ดีแต่
เจ้ามันอะไร
<laughs>
ปกปก
บ่เจ้ามันค้อนเยอะ สบายดีพี่น้อง
ขากลางค่ำก่อนเพิ่นว่า หึเป็นอะไร อันนี้เป็นคลินิกอยู่ในเฮือนเพิ่น เฮือนแพทย์เฮือนหมอเพิ่นน่ะนะ เออโกบมันเกาะ เกบ โกบมันเกาะโสมันซื่อๆหั่นน่ะ
นะครับ ยามัน
อืม คลินิกเพิ่นอยู่ในเฮือนเพิ่น
โอ้โหมันมีคนอยู่
มีเมื่อกี้ก็เห็นเพิ่นอยู่แล้วก็ใส่แล้วแม่ ใหญ่ก็ยากสิย่าง กำลังสิย่างเข้าห้านหมอ แม่เจิ้งกำลังมา เพิ่นกำลังถาม เพิ่นกำลังถามโรคอยู่ ถามอาการ ว่าแม่ยายจื้นเป็นอะไรดีขึ้นหรือว่า แหงแย่ลงบ่หรือใดๆเนาะตอนนี้มาคลินิกอยู่ปากซ่องคือกันนั่นแหละท่านผู้ชมเว้ย เพราะว่าเราเอาใบบิลใบอันยาสั่งยาให้เพิ่นเบิ่งอยู่
มันมาหาคือกันเกะ มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำโปะบ่ร้อน
แต่ก็ยังบ่ปกติแล้วยังว่าว่า
มันปกติคือว่า เป็นเป็นทางแห้งก็เศร้า
ยาเพิ่นเอาให้กินเด้อ
โดยนี่น่ะ
แคลเซียมอยู่แช่กินอยู่บ่
แซ่อยู่เมื่อเช้านี่แซ่ให้กินอันหนึ่ง
กินทุกมื้อดอกแคลเซียม
กินแบบว่าแคลเซียมนี่กินแบบว่าเช้าแลงบ่หรือแนวใด
ช่วงทำอิฐจะให้กินเช้าแลงก่อน
โอ้โดยๆๆเพอเมื่อเช้านี่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นเมื่อยแหละอันเฮามาแช่ให้เพิ่นกินหั้นเด้เพิ่นแล้วก็ ส่วงมาเพิ่นน่ะ
กับพี่เตินเขาก็ให้
อืมแม่นเพิ่นอันออกมาซื้อข้างนอกเพิ่นว่านะ อยู่ในนั้นบ่มีเด้เออ
มันขาด ทางแข้งบ่ทันมาส่งยา
โดย อันเด้เพิ่นให้กินน่ะ เออนั่นก็แม่นสามเวลา
อืมซื้อกัน พวกกระเพาะสันลายอาหารฉันนั่นเราเป็นกระเพาะ
โอ้
มันแผลปวด
โดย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 
กระเพาะ พวกกระเพาะพวกไข่ล้าง
อันนั้นพวกไข่ลังบ่
อืม
เพิ่นให้กินสามเวลานั่นน่ะ
กินเดือนหนึ่งนับมือเราหายหอดเดือนนะ
ยา
ย้านบ่ฮอดอยู่
ท่านบ่หอดแล้วมาต่อให้มันหอดเดือนหนึ่ง
นะ โดย
ต้องกวดเลือดอีกก่อน
เอาเอามีดมันมาบ่หรือแนวใด
พอสิจัดต่อดอก
โดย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 
ไอ้คือเนาะ
หมอเพิ่นเบิ่งยา
มีแต่กินต่ออีกเดือนหนึ่งแล้วจังกวดพื้น
โอ้
กวดใส่ล้างพื้น
เราปิดตัวมันขาดมันก็ให้ไปซื้อข้างนอก
โดย
อืม เออ เดี๋ยวบ่
แกะ นี่แต่อมนะอมเมดโลดบ่ต้องแกะเพิ่ง
เขาเจ้าให้แต่เท่านี้บ่
อ๋อแม่นถ้าแม่เพิ่นให้แก้ครึ่งเพิ่นน่ะประหยัด
อ๋อ
<laughs>
มันบ่แม่นแนวประหยัดอันนี้เมื่อยแล้วอมเป็นเมื่อยโลดเป็นเครื่องแต่เอาทิ้งอันนั้นมันออกแต่อันนี้แล้วมันบ่ได้
แม่เพิ่นให้อมเป็นอันโลด โอ
อันโยนทิ้งก็แล้ว
้อ๋อๆๆๆ
อันนี้คือกันนี่แต่แต่กินให้มันหมดโลดนี่บ่แม่นสิว่าจงไว้
อือๆๆๆๆ
นี่เด้ นี่ บ่มี แล้วแต่
อ
โทรมาบือกอะไรว่าเพิ่นจะ
ม
ห้องครัว นะเพิ่นจะ
อืม
ขึ้นอยู่หัวใจ
พาแต่มาหาหมอโอ้ย
มันขาดคนจะยุ
ชมเอ้ย แม่ใหญ่จื้นก็ได้เข้าๆออกๆกับโรงหมอนะ นี่มาคลินิก
บ่บ่บ่เห็น
เพิ่นก็อยู่โรงหมอใหญ่หั้นแหละมื้อนี้เพิ่นหยุดเราก็เลยมาอยู่เรือนเพิ่น
จังคือบกขึ้นเลยบ่
วันธรรมดาเพิ่นก็ลงไปโรงหมอใหญ่เลย
ก็จะสิเอาแม่จะเอาพัดลมเข้ามา
แต่วันหยุด
มันห่อนนะแม่โอ้
เอา
วันหยุดเพิ่นก็เลย อยู่โรงหมอ
ยามันนะ
มันบอกถึงเนาะ มือจะเย็น มือจะเย็นมันก็บ่ขึ้น ไปเอาเลย
ใช้ยังไปเวะอยู่เนาะอยู่เนาะก็ยังอยู่เนาะ
มันอยู่ในใจ นอนลงจ้ะนะ
เป็นอะไรละเมื่อย
<laughs>
มันหันมือจะอยู่
บ่เป็นอะไร
แม่เจ้าเมื่อยบ่แม่เอ้ย
บ่
เมื่อยอยู่ ตอนนี้ให้แม่แม่ยายจื้นยังนอนพักผ่อนอยู่เพราะว่า
เพื่อมีแฮงมา ต้องได้เอาออกกำลังกายควบคู่
แทกหัวใจแล้วหัวใจเพิ่นบ่ขึ้น
แล้วก็กินยาบำรุง
แพทย์ก็เลยให้เพิ่นนอนพักผ่อนก่อนเนาะรอเบิ่งอาการเพิ่นหั้นแหละ
หัวใจนี่ก็แบบปั๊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 บ
อันนี้เพิ่นก็มาเล่าให้ฟังแต่กี้เพิ่นก็เคยเป็น
มันตกอะนะมันเต้นผิดจังหวะ
แม่นั่นแหละ
แต่คุมื้อนี้เพิ่นก็ยังเซาแล้วเพิ่นว่า
ก็บ่เป็นเลยๆดอกมันก็เป็นบางเทื่อ
เออก็บอมันก็บ่เป็นเลยเลยมันเป็นอัน
อืม
เป็นบางเทื่อ แล้วเราก็ วับเลย
เออ
อืมอันนี้ แม่แม่สาวบ่ไลเพิ่นก็มามาซักยาวิตามิน
พี่น้อง
มาซักยาวิตามินมาตรวจสุขภาพ
จังว่านั่นแล้วมาเข้าธรรมะนี่แล้วก็ใครเนี่ย เฮาบ่ยึดอีหยังหลายนะเฮาปลงๆวางๆไปนำบ่คิดนำมันหลายคิด
โอ้
โดย
หลายมันแฮงอยู่นั่นคันว่าปวดก็คือกระปวดอยู่นั่น
โดย
ถ้าเราไปคิดตัวใหม่เนี่ยมันดับเลยเดี๋ยวตัวมันปวดมันก็ยามันเทาะชั่วคราวก็ยังมีแฮงเนาะ
แม่น
เฮาก็เอาตัวนั้นเอา
อันนี้เพิ่นก็ถือพุทธาจนะคือกันอันนี้ก็ได้ น้ำเนียบลงทำแม่ ลูกสาวเพิ่นก็เป็นแพทย์ทั้งสองคนเลย
บัดมื้อแลงมาเจ้าก็ต้มน้ำอันนั้นอุ่นน่ะนะน้ำนะใส่เกลือจักบวง
โดย
เซตีน
นึงแช่ตีนแล้วนี่
โอ้โดยโดยโดย
มันสิเลือดลงอันนั้นจุดอันนั้นประสาทมันอยู่ตีนเด้
โอ
เอามัน้สิผ่อนคลายแบบเวลาเราออกมาแล้วเซ็ตแห้งๆแล้วเราก็เอายานวดใส่แล้วก็นวดฝ่าตีนแล้วเบาๆหูด้หูดหูด
โอ โดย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 
เลือดลมมันสิไหลเวียนดี
โอ้จะ
แม่เอ้ยตีนเขาหน่อยนะมันยังเย็น
ตีนเพิ่นน่ะเย็นเย็น
แม่ แม่นความขน้อยว่า
มื้อนี้ก็ขน้อยก็เอาอันน้ำต้มใส่อันกระตุกมาแปะใส่ตีนเพิ่นอยู่มื้อนี้
จะแส่โลด
โอ
แต่
เพิ่นแส่ตีนโลด
้
นาน
ยังเย็นอยู่วู
โดยโดย
วูอยู่ปลายตีนน่ะ
น่ะ
โดย
มันยังไว้ได้อยากลวง
มันบ่ร่วงหั้นนะแม่
หากมาบ้ายเบิ่งกะฮ้อนอยู่หากมันหักเย็นว่ะได้ว่ะ
ระบบหมุนเวียนเลือดบ่เท่ากันแล
อื มอื้มอืม
ว
ขน้อยบอกนั่นนั่นแล้วว่าในแซ่ตีนแล้วก็
อืมอืม โดย
บัดเวลานั้นนวดเขาก็ลูบตั้งแต่หัวเข่าไปแล้วลูบเอาลูบลง้ไปแล้วก็ไปอยู่หันแล้วก็ดึง
โอ โดยโดยโดย
ผ่อนคลายเส้น
แต่ละนิ้วนะดึงดึงดึงมาอยู่ปลายไปให้มัน
โดย
แม่ก็คือกันเด้อแส่ตีนเด้อแม่
ออกไป
โอ
อัน้น่ะบีบ
ขาน้อยนั้น
เฮาก็ยังแส่
เฮาน่ะอันนวดน่ะเป็นอยู่เฮาน่ะ
นี่
นวดเป็นได้เฮาน่ะ
อันหูดมาแล้วเขาบีบอันนั้นจัง
แม่น
โอ
ซี่นี่นะให้มัน้มาปลายมันนี่เลยเขาเฮ็ด
แม่น
อื
เขาเฮ็ดเบิดคู่นิ้วเฮ็ดจังซี่จังซี่นี่
มอืมอืม
เฮ็ดให้เพิ่นนั่นโอ้ยเขาน้อยเฮ็ดให้เพิ่นนั่นเด้เพิ่นก็ปวดขาคือกัน
และอันเวลาเฮาย่างดนๆยืนดนๆหั่นน่ะ
มันมันปวดขาเนาะแม่น
แม่นเฮาเฮ็ดเฮาสิผ่อนคลายมันสิไม้ไปเบิด
โอ
ก็คือเฮาอาบน้ำอุ่นนี่
บ่บ่
้
แหละเวลาเส้นตึงๆนี่
ได้บีบแห้งดอก บ่ให้บีบหลาย
โดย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 
บ่ให้หยังลูบหั้นนะเอาน้ำมันใส่แล้ว
ให้ลูบเบาๆ
นี่
ฮีดเบาๆโอ
ฮีดเด้อความหมายนะฮู้ดมาฮูดมาเอาน้ำมันมะพร้าวก็ได้ฮูด
โอ
หรือน้ำมันนั่นคันเส้
้
มันก็สิผ่อนคลายยา
นนี่ก็ได้
น้ำน้ำมันที่ว่าเพิ่นนั่น
เขียว ยาเขียวตัวอีพอให้นะ
เออยาตัวนั้นก็ดี
ให้นะ
แห่งดีเด้น่ะ
มีขายอยู่
มี
นี่
เฮาอยากได้อีกจักกวดหนึ่งถ้าแม่น่ะมีแต่ว่าอย่ามันเบิดอย่ามันเบิ
โอ้ ยไปยาได้ใส่กระเป๋า
ดโอ้ย เฮาว่าแม่เพิ่นบ่มีขายบ่ จักแล้วเพิ่นยังว่าอยู่โอ้ยเฮาก็เลยสิถามหั้นนะ
อันนี้ฮูด นอนเมบรถแม่เมบพักผ่อนก่อน
มีบก่อนอย่าพา
นอนก่อนอย่าเผาลูกเผาเนาะเออนอนตะแคงได้เอ
นอนก่อน เออ
อ
โอ้ย คนหันแหงเนาะมาก็จากลุกปึ๊ดปิดโลดนะ
อย่าได้
ใจเนาะคนเฮาน่ะใจ
หูดอันนั้นนอนจังสิละหูดมือเพิ่นคือกันนี่เขาหูดให้
โอ
นวดน้ำมือนี่ก็คือกันนี่เฮ็ดนี่บีบไปฮอดปลายนี่ให้เลือดมันแล่น
้ โดยโดยโดย โอ้
นี่เฮ็ดจังซี่จังซี่จังซี่
โดยโดยเฮ็ดได้เนาะ
ได้เฮาลูก้เขาบ่
โอ เฮาสิได้บีบให้อีแม่
เขาบ่ให้เฮ็ดแห้งเขาคอยเอาน้ำมันให้เขา
อันนี้ โดย
เส้นเอ็นเราเนาะเรื่องมันเกี่ยวกันกับ
แบบเขาเฮ็ด แบบให้เลือดน่ะนะกูสะกัวซาบ่เพิ่นว่า
โดยโดยโดยแบบว่าเราเราปวดหัวนี่เฮาแบบสินวดนวดหัวได้อยู่นวดจักหน่อยหั้นน่ะ
ค่อยๆ
ยาเคี้ยวหันจะท่าเสร็จแล้วก็คอยนวด
โอ้ถ้าแม่เนี่ย
มันมีตัวเขียวตัวหนึ่งอีกแล้ว เขียวตัว
พาเฒ่าแม่มาคลินิกอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ยแล่นเข้าแล่นออกกับห้องหมอนี่ พาเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็ยังเมื่อยอยู่แต่แทกกันระบบหายใจก็ยังบ่ปกติ ก็ เฮ้ยก็ต้องสู้ๆแหล้วเนาะท่านผู้ชม คือว่าละอาหารการกินเราก็แบบมาลดหั้นนะแบบ ลดเผ็ดลดเค็มแบบคนเคยแบบทำแม่แล้วแบบกินแบบว่า คันกินข้าวกะจ้ำปลาแดกกัดบักพริกประมาณนี้นะท่านผู้ชม นี่ก็ มื้อนี้เฒ่าแม่ก็ ตัดอันแบบแทกหัวใจหัวใจก็ยังบ่ปกติเนาะ เพิ่นเมื่อยแหละเฮาก็เลยพามาพามาบ่อนคลินิกนี่แหละ คลินิกบ่โรงหมอแต่ว่า วันวันจันทร์วันคานแหละเพิ่นน่ะ วันจันทร์วันคานน่ะเพิ่นไปอยู่โรงหมอโรงหมอใหญ่เนาะแต่ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์น่ะเพิ่นพัก เพิ่นหยุดเฮาก็เลยพามาเฮือนเพิ่น เพิ่นก็มีแนวถอกแนวแทกอิหยังคักแน่แหละท่านผู้ชมเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็ยังแทกเฒ่าแม่อยู่ยังอยู่ในห้องหมออยู่ พุ่นละสงสัยค่ำพุ่นละจั่งสิได้เมือ เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะ มีหยังหลาย เฮาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อท่านผู้ชม พบพ้อกันคลิปต่อไปพุ่นละเนาะ กล่าวคำว่าสบายดี